เราก็มีโอกาสดีได้ปฏิบัติงานร่วมกัน ต่อไปจากภารกิจที่ได้รับมอบ ก่อนอื่นเราผู้หมวดจะอธิบายก่อนว่าพื้นที่ตรงไหนบ้างที่เรา ต้องปฏิบัติภารกิจ ในค่ำคืนนี้ ตรงนี้คือจุดที่อยู่ของเรา บริเวณนี้ อยู่ใกล้กับวัด ซับพลูตรงนี้ เราก็ต้องเคลื่อนย้ายตามถนนเส้นหลักสีแดงนี้ มาเรื่อยๆเอาไปสิ้นสุดที่บริเวณหาข่าวอยู่บริเวณนี้ ลักษณะภูมิประเทศ เราก็จะเป็น พืชไร่ของชาวบ้านซะส่วนใหญ่มีทั้ง ไร่นา ไปจุดมีนา มีไร่ มัน ไร่อ้อย พืชไร่ชาวบ้านซะส่วนใหญ่ เส้นทางการเคลื่อนย้ายก็จะเป็นเส้นทางในภูมิประเทศ แล้วก็มีบางเส้นทางที่เป็นถนนลาดยางหรือคอนกรีต สำหรับสถานการณ์ ฝ่ายข้าศึกจากการปฏิบัติที่ผ่านมาของเรา มาทำให้ข้าศึก เกิดการสูญเสียจำนวน2นาย และเราสามารถลักพาตัวบุคคลสำคัญของข้าศึก ทำการส่งมอบให้กับชุดลาดตระเวน ระยะไกลได้เรียบร้อยเมื่อตอน 6 โมงเย็นที่ผ่านมา ทำให้ข้าศึก ได้จ่ายกำลัง ประมาณ1หมวดปืนเล็กหย่อนกำลัง เข้าปฏิบัติ ต่อ พื้นที่โดยทำการค้นหาต่อฝ่ายเรา ที่บริเวณบ้านซับเต่า บ้านปากลั่ง และบ้านซับพลูก็คือพื้นที่ที่เราอยู่บริเวณนี้ ทั้งหมดนี้ครอบคลุมทั้งหมดเลย สำหรับฝ่ายเรา กองร้อยปฏิบัติการพิเศษ เราก็ทำการจัดชุดก็จะมีชุดของเราเนี่ยทำการปฏิบัติภารกิจในการลาดตระเวนหาข่าวในคืนนี้ แล้วก็มีชุดสนับสนุนจากกองร้อย ที่คอยสนับสนุนเราอยู่ สำหรับภารกิจ ชุดปฏิบัติการที่1ของเรา ทำการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบ การปฏิบัติของข้าศึกณบริเวณบ้านตลิ่งชัน ที่บริเวณพิกัด เซียร่าอัลฟา 853 954 คือบริเวณนี้ บริเวณนี้ 853 954 นะ บ้านตลิ่งชันเนี่ยแถวๆนี้ ซึ่งจะต้องปฏิบัติในวันนี้อภิจุด ปฏิบัติให้แล้วเสร็จในวันพรุ่งนี้เวลา 06:00 เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติของฝ่ายเราเอง สำหรับการปฏิบัติ เราจะต้องเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ บ้านซับเต่า คือพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ย ในวันนี้เวลา 2 ทุ่ม คืนนี้ 2 ทุ่มเราต้องเคลื่อนย้าย โดยให้เคลื่อนที่ผ่านจุดตรวจสอบเนี่ยทั้งหมด 4 จุดตรวจสอบ หรือจุด checkpoint คือนั่นคือจุด checkpoint ที่ 1 ที่บริเวณพิกัด Sierra Alpha 791 971 ตรงนี้ ระยะห่างก็ประมาณ 6-7 กิโลเมตร จุด checkpoint ที่ 1 แล้วก็เคลื่อนย้ายต่อไปยังจุด checkpoint ที่ 2 ที่บริเวณพิกัด Sierra Alpha 809 955 ก็ประมาณ 4 กิโลเมตร และเคลื่อนย้ายต่อไปยัง จุด checkpoint ที่ 3 ที่บริเวณพิกัด 841 987 นี้ก็อาจจะไกลหน่อย ประมาณ 5-6 กิโลเมตร แล้วก็เคลื่อนย้ายต่อไปยังจุด checkpoint ที่ 4 ที่บริเวณพิกัด 857 968 หลังจากนั้นเราก็เข้าพื้นที่วางตัวสำหรับการ เฝ้าตรวจการปฏิบัติของข้าศึกที่บริเวณพิกัด ที่พิกัดนี้ที่บ้านตลิ่งชัน Sierra Alpha 853 954 ซึ่งเราจะต้อง เข้าพื้นที่วางตัวเนี่ยเริ่มทำการลาดตระเวนหาข่าวได้ในเวลาตี 3ถึง 6 โมงเช้าเป็นเวลา 3 ชั่วโมง ดังนั้นแล้วตี 3เราต้องเข้าพื้นที่วางตัวให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะเข้าพื้นที่วางตัวเราจะหาจุด นัดพบนัดที่หมาย แล้วก็ไปหาจุดแยกก่อนอีกทีหนึ่ง ก็ทีนี้ตรงนี้ไม่ได้กำหนด ไว้ในแผนที่ตรงนี้ เราก็ต้องไปดูในพื้นที่จริงว่าจะอยู่บริเวณตรงไหนแต่คร่าวๆคือ ห่างออกมาประมาณไม่เกิน 1 กิโลเมตร แล้วก็ไปหาจุดแยกอีกทีหนึ่งสำหรับการปฏิบัติ รายละเอียดการปฏิบัติ เมื่อเราไปหาจุดแยกแล้วเราทำการปลดเป้อยู่บริเวณนั้น ก็จะให้ แฟรงค์
ครับ
กับเป้2คนทำการระวังป้องกันตรงบริเวณจุดแยกไว้ ทั้ง2คนนะ
ครับ
ของแฟรงค์ระวังป้องกันในทิศ 12 นาฬิกา
ครับ 12 นาฬิกาครับ
ของเป้ก็ 6 นาฬิกา แล้วก็ระวังป้องกันส่วน4คนที่เหลือ การลาดตระเวนหาข่าวทางซ้ายปีกซ้ายเนี่ย เราจะให้เป็นท็อปรองหัวหน้าชุด
ครับ
ไปกับ โก้
ครับ
โก้หน้าทางซ้าย ส่วนทางขวาก็มีผู้หมวดไปกับเอก
ครับ
เราก็ทำการหาข่าว ช่วงเวลาตี 3ถึง6โมงเช้า ในเวลา3ชั่วโมง ในการปฏิบัติเพื่อความคล่องตัวก็จะให้ ถอดสายเก่งกระติกน้ำ เพื่อลดการตรวจการ พบ จากข้าศึกมาหาเรา แล้วก็ให้คล่องตัวที่สุดแล้วก็ให้นำปืนติดตัวไปด้วย เมื่อทำการหาข่าวเสร็จเรียบร้อย ก็นัดหมายเวลาแล้วกัน 0600 0600 ให้เคลื่อนย้ายกลับมายัง จุดแยก ดังนั้นแล้วต้องหาข่าวให้เสร็จก่อน 0600 ก็ลองคำนวณเวลาดูอาจจะเป็นตี 5:30 หรือตี 5:45 แล้วให้กลับมาที่ จุดแยกเวลา 0600 ซึ่งเราจะต้อง รวบรวมข่าวสารแล้วก็เคลื่อนย้ายต่อ ไปยังพื้นที่รายงานเพื่อบรรจบหน่วย แล้วก็รายงานข่าวสารที่เราได้รับมอบ ในการลาดตระเวนหาข่าวครั้งนี้ ว่าข้าศึกมีการปฏิบัติอย่างไรบ้าง แล้วก็ฝากทุกคนให้หาข่าวให้มากที่สุด ตามหัวข้อข่าวสาร สำหรับคำแนะนำในการประสานการปฏิบัติณที่หมาย ให้ปฏิบัติต่อที่หมาย ในวันพรุ่งนี้ช่วงเวลาตี 3ถึง6โมงเช้า การรายงานผลการปฏิบัติ ให้รายงานทันที และรวบรวมข่าวที่ได้ โดยทันที หลังจากปฏิบัติภารกิจณที่หมายแล้ว ให้ทำการเคลื่อนย้าย เพื่อการบรรจบหน่วยกับชุด ลาดตระเวนระยะไกล ที่บริเวณพิกัด เซราอัลฟา 852 958ก็คือบริเวณด้านหลังของที่หมาย อยู่บริเวณนี้ ในวันพรุ่งนี้ เวลา 06:30 ให้ทุกหน่วยรักษาวินัยการใช้แสง และเสียงอย่างเคร่งครัด สำหรับลูกขบวนการเคลื่อนย้าย เนื่องจากเป็นกลางคืนก็จะให้ตั้งลูกขบวนในการเดินถนนเนี่ยเป็นตอนเรียงหนึ่งก็ไล่มาตั้งแต่ เอก แล้วก็ตามด้วย แบงค์ ผู้หมวด ท็อป เป้แล้วก็โก้ปิดท้าย ให้เป็นลูกขบวนนี้ เนื่องจาก เป็นคืนเดือนมืดแล้วทุกคนจะต้องช่วยกัน สังเกตและระวังป้องกันให้ดีขณะที่เคลื่อนย้ายไป ผู้หมวดก็จะให้ จุดนัดพบระหว่างทางเป็นระยะแล้วก็จดจำไว้ว่าตรงไหน เผื่อมีเหตุฉุกเฉิน ถ้ามีการปะทะระหว่างที่เราทำการลาดตระเวนหาข่าว ก็ พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะ อันนี้นะ เจตนารมณ์ของผู้หมวดเนี่ยให้หลีกเลี่ยงการปะทะ ให้หลีกเลี่ยงให้ปะทะน้อยที่สุดแต่ถ้าจวนตัวจริงๆเนี่ยก็ทำการ ตอบโต้การต่อข้าศึก สำหรับการบังคับบัญชา ไปจุดการช่วยรบเนี่ย เราก็ทานข้าวกันอยู่แล้วทานไปเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ ก่อนหน้านี้ กระสุน เดี๋ยวให้ท็อป ไปติดต่อรับ กับทางกองร้อย เพราะว่าเราใช้กระสุนไป1 ใน 3 อัตราเขายังไม่รับเขายังไม่แจกมาเรายังไม่ได้ไปรับ เราให้ทุกคน เตรียม อาวุธยุทโธปกรณ์ของตัวเองให้ดีอย่าหลงลืมไว้ที่นี่ การส่งกลับทางสายแพทย์เหมือนเดิม ถ้ามีใครบาดเจ็บ เราก็จะให้ส่งกลับ ทางอากาศยานเป็นหลัก ก็แจ้งมาแล้วกันผู้หมวดจะได้แจ้งไปยังผบ.ร้อยต่อ สำหรับการบังคับบัญชาและการติดต่อสื่อสาร เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง ตามคำสั่งยุทธการที่1แล้วก็การ ในการปฏิบัติครั้งนี้เนี่ย ขอให้ทุกคนมีวินัยในการใช้เสียงและแสงโดยเคร่งครัด ระมัดระวังให้ดี เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ข้าศึกได้แทรกซึม ประมาณ1หมวด ปืนเล็กหย่อนกำลัง ที่ชี้แจงไปมีใครสงสัยสอบถามตรงไหนไหม เอกไปปลดเป้ตรงไหน
รถเป้จุดแยกครับ
ที่จุดแยกนะ ไม่ใช่จุดนัดพบนะ
ครับ
เราจะไปปลดที่จุดแยก เป้ระวังป้องกันที่ไหน
6 นาฬิกาครับ
6 นาฬิกา แฟงเราต้องเข้าจุดตรวจกี่จุด
จุดเช็คทั้งหมด 4 จุดครับ
คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจภารกิจที่เราได้รับมอบดีแล้วก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัติภารกิจ แล้วก็ ระมัดระวังให้ดี ถ้าไม่มีใครสงสัย ขณะนี้เวลา
ไม่เวลา
19:30
19:30
เชิญแยกย้ายปฏิบัติตามตารางเวลา ตารางเวลาผู้หมวดจะให้ไว้ตรงนี้นะแล้วก็มาดู ลองทำการทาง มาดูแล้วกันว่าเวลาไหนปฏิบัติอะไรบ้าง 95ออกคำสั่ง เสร็จ99 35หลังจากนั้นก็จะเป็นการซักซ้อม ความเข้าใจก็กลางคืนแล้วก็เดี๋ยวให้ล็อกดิวแล้วกันเพื่อความเข้าใจ แล้วก็ตรวจเช็คอุปกรณ์เบิกรับสป5ให้เรียบร้อย แล้วก็เคลื่อนย้ายเวลา กี่โมงจำได้ไหม
20
2 ทุ่มนะ ก็มีเวลาอยู่ครึ่งชั่วโมง โอเคเดี๋ยวต่อไปเราทำการ ล็อกดิว ซักซ้อมแผนการปฏิบัติ